เบนซ์เรซซิ่งค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายค่ะถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะยอมนะคะเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนจับตามองแล้วก็ถูกติดตามมากๆหลังจากที่เบนซ์เรซซิ่งค่ะได้รับการปล่อยตัวออกจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ออกมาเปิดใจว่าตลอด หก ปีที่มีการต่อสู้คดีจะต้องเสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้งเวลาด้วยแต่ก็อยู่ได้ด้วยความหวังอะไรค่ะว่าจะชนะคดีแล้วก็ได้ประกันตัวออกมาทั้งนี้ยังมีการตั้งคำถามนะคะว่าจะมีหน่วยงานไหนบ้างที่จะมาชดใช้สิ่งที่เขาเนี่ยสูญเสียไปโดยเฉพาะโอกาสที่จะได้มีการแทนที่จะได้อยู่กับครอบครัวแทนที่จะได้เลี้ยงลูกล่าสุดค่ะก็เบนซ์ออกมาได้นั่งพูดคุยผ่านทางรายการเปิดปากกับภาคภูมินะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวทุกเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีการพูดถึงความรู้สึกแรกที่ได้เจอลูกชายด้วยนั่นก็คือน้องเรซซิ่งนะคะจากนี้เขาบอกว่าจะได้มีเวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นแบบไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วก็ช่วงหนึ่งของรายการค่ะพิธีกรเขาก็ถามนะคะว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสูญเสียที่สุดในชีวิตคืออะไรเบนก็ตอบเลยนะคะบอกว่าสิ่งที่รู้สึกว่าสูญเสียที่สุดคือโอกาสโอกาสที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ผมเนี่ยเพิ่งจะมีลูกคนแรกหลังแต่งงานผมก็เคยคิดว่าครอบครัวนี้เนี่ยผมจะทำให้มันอบอุ่นและสมบูรณ์ที่สุดแต่ทุกสิ่งมันก็ต้องพังทลายเพราะว่ามีคดีนี้เข้ามาผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมเนี่ยต้องย้อนเวลากลับไปมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมก็ยอมจ่ายมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่มันจะทำแบบนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปได้จริงๆผมก็อยากจะจ่ายนะเพราะว่าผมไม่เคยทำใจยอมรับมันได้เลยตลอดเวลาที่อยู่ข้างในผมแบบรับไม่ได้เลยผมต้องพลัดพรากจากลูกไปตั้งแต่ลูกอายุสามเดือนและลูกชายคนเดียวที่เป็นอะไรที่เราตั้งใจมากๆที่ผมตั้งใจอยากจะเลี้ยงดูอยากจะทนุถนอมเขาเราไม่เคยเข้าใจความรู้สึกคนเป็นพ่อว่าทำไมเขาถึงรักแล้วก็ห่วงห่วงเราขนาดนี้เราไม่เคยรักใครได้มากขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าแล้วอยู่ดีๆเนี่ยผมต้องเข้าไปอยู่ข้างในโดยที่ผมเองไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลยสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าสูญเสียโอกาสที่จะได้อยู่กับลูกแน่นอนค่ะว่าอันนี้ก็คือหัวอกของคนเป็นพ่อที่เขาต้องการอยากจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ